一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
測定不能のエネルギーを検出しました。
わしの力を見せてやろう。ああ、ジャイアントダース。手加減が必要か。
リムル様。リムル様、みんなが励
告。告。
鍛錬でもしに行くか？
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่เกม Slime Isekai Memory นะครับผมก็วันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามานะครับผมก็จะมีในส่วนของกาชาใหม่นะครับผมแล้วก็การเพิ่มนะครับผมด่านนะครับผมเป็นระดับความยากใหม่นะครับผมของ Tempest Age นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของ Extreme 3 เข้ามานั่นเองนะครับผมส่วนของรางวัลก็แน่นอนครับผมเป็นคอนลุงอีก4อันนะครับผมแล้วก็นี่อีกอันเป็น5อันนะฮะโอ้ถือว่าแจกคอนลุงเยอะมากนะครับผม คอนลุง5ชิ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็สามารถมาทำกันได้นะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูไฮไลท์ของเราเลยดีกว่านั่นก็คือกาชาของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผม
わしの力を見せてやろう。
ก็แอบเท่ดีเหมือนกันนะครับผมในส่วนของตัวละคร
ジャイアントダース。手加減が必要か。
เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นจอมมารนะครับผมออกซาแกมนะครับผมดากุลิวของเรานั่นเองนะครับผม The Giant ดากุลิวโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปอ่าน skill คร่าวๆกันก่อนนะครับผม ดรากูริวนะครับผมก็เป็นตัวธาตุแสงนะครับผม damage กายภาพนะครับผมก็จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 6,818 นะครับผมพลังโจมตี 3,286 นะครับผมพลังป้องกัน 2,608 นะครับผมก็เป็นสาย DPS เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นกายภาพเนาะเดือนนี้เป็นกายภาพทั้งเดือนเลยนะครับผมก็เอามาเล่นกับตัวชิสุใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ skill นะครับผมเป็น ulti เดียวอีกแล้วนะผมเป็นกายภาพธาตุแสง 450% นั่นเองนะครับผม ความสามารถที่1นะครับผมก็เป็นในส่วนของการ Transfer Another Soul Random นะครับผมก็ทำการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับผมของตัวเองนะผมเป็นลูกแก้วตัวอื่นนะครับผม2ลูกนะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่ม Soul Damage นะครับผมก็ทำการเพิ่ม Soul Damage อีก 3% นะผมเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผม ต่อไปนะฮะก็จะเป็นอีก skill หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของลดต้านทานนะครับผมธาตุแสงฝ่ายตรงข้ามนะครับผม 25% นะครับผมเป็นแบบหมู่นะครับผมก็ skill ดูแลดูก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการนะก็ skill เฉยๆนะครับผม มีดีแค่ ulti เดียวเลยนะครับผมแล้วก็เป็น DPS damage แล้วก็ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับผมก็เมื่อปลดเวล 84 นะครับผมเมื่อทำการยิงลูกแก้วสีเขียวนะผม 6 ลูกนะครับผมจะทำการเพิ่มความแรงจากเกาะ 10% นะสูงสุดอยู่ที่ 15% ตอนปลด 92 นะครับผมใน turn ถัดไปนั่นเองนะครับผม ต่อไป EX Ability นะครับผมก็ อย่างแรกนะครับผมก็เมื่อมี ทำการเพิ่ม status นะผมเมื่อมีมิริมนะว่าอยู่ในช่อง Battle Slot นั่นเองนะผมทำการเพิ่มความแรงจากเกาะอีก 4% นะครับผมต่อไปนะผมก็เป็นการ เพิ่ม status นะครับผมตามจำนวนธาตุแสงที่อยู่ใน Battle Slot นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ skill ความสามารถนะครับผมของตัวจอมมารลากูนิวของเราเองนะครับผม ก็นะครับถามว่า มันน่าเปิดไหมเหรอผมว่ามันเฉยๆนะฮะมันไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมในส่วนของตัวลากูนิวของเราเนี่ยนะครับผม ก็ <laughs> ไม่ได้เชียร์ให้เปิดแล้วกันนะครับผมก็มันไม่ได้เวอร์วังอลังการนะฮะก็พยายามเน้นริมูรุกับชิออนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่จะเล่นท่าแสงนะครับผมก็ตัวนี้ผ่านได้ผ่านนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเค นะครับผมก็มาสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมโอยาซึมิบ๊ายบาย
大統領になったらね、ワクワク君を捕まえ濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。